คนก็จะถามแล้วครับคริปโตเคอเรนซีคืออะไร แล้วพอผมบอกว่าคือเหมือนกับบิตคอยคล้ายๆกับบิตคอยคนก็จะมองว่า อ๋อ ที่เป็นแชร์ลูกโซ่น่ะนะ พูดยากครับว่าคือเราทำอะไรอยู่ ถ้างั้นเนี่ย ผมจะทำ exchange หรือกระดานเทรดคริปโตนะครับขึ้นมาเป็นกระดานเทรดที่เก่าแก่ที่สุด เพราะเราตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ผมไม่ได้มีทางเลือกเยอะ เพราะผมเรียนไม่เก่ง เพราะฉะนั้นคือผมก็เลยต้องเลือกว่าคือผมจะทำอะไร และคือทำให้มัน outstanding ทำให้มันดีไปเลย สวัสดีครับ ชื่อหนึ่งปรมินทร์ อินโสมครับผม ผู้ก่อตั้งเหรียญ FIRO แล้วก็สตางค์ในส่วนของตัวเหรียญ FIRO นะครับเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่ต้องบอกว่าคือเป็นเหรียญแรกของคนไทยนะครับทำเกี่ยวกับพวก privacy หมายความว่ายังไง หมายความว่าเป็น เหรียญที่เน้นในเรื่องของการทำธุรกรรมที่ ตรวจสอบได้ยากหรือตรวจสอบไม่ได้ แล้วก็ในส่วนของตัวสตางค์เนี่ยก็เป็นกระดานเทรดคริปโตที่มีอายุเยอะที่สุดละในประเทศไทยครับ จริงๆเป็น คนเขียนโปรแกรมหรือที่เขาเรียกกันว่า developer การเขียนเนี่ยก็เกี่ยวกับพวกเว็บสามหรือที่เรารู้จักกันว่าคือเป็นอีกวิวัฒนาการอันหนึ่งของเว็บปัจจุบันที่ต่อไปครับเราสามารถที่จะมีความเป็นเจ้าของของสิ่งของที่อยู่ในเว็บได้ อีกด้านหนึ่งก็คือเป็นในส่วนของ cryptographer ด้วยทำเกี่ยวกับในส่วนของพวกเข้ารหัสถอดรหัสข้อมูลนะครับผมทำยังไงให้ข้อมูลปลอดภัย คิดไว้เลยนะครับผมอยากเป็นแฮกเกอร์ตอนเด็กๆเราเล่นเกมกันนะครับมันจะมีเหมือนกับว่าคือสูตรแฮกคือมีเหรียญไม่จำกัดมี skill เพิ่มเติมขึ้นมาจากปกติ มันจะมีวิธีการที่เราไม่รู้ว่าคือเอ๊ะมันทำแบบนี้ได้ด้วย เราสนใจในเรื่องของตัวแฮกเกอร์ครับณช่วงเวลานั้นเนี่ยไปไม่เป็นเหมือนกันว่าคือเอ๊ะแล้วเขาทำกันยังไงมันต้องไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมคือสมัยนั้นนะครับมันยังไม่มี Google ซะด้วยซ้ำมันก็เลยทำให้เหมือนกับเราเนี่ยครับพยายามที่จะค้นคว้าด้วยตัวเองว่าคือเราจะต้องรู้อะไรบ้าง ก็เลยมองว่าคือเอ๊ะอย่างแรกเนี่ยน่าจะต้องรู้เกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์ว่ามันทำงานยังไง ไปตามร้านพวก ซี เอ็ด นะครับผมที่มันจะมีหนังสือคอมพิวเตอร์อยู่ก็ไปเปิดอ่านรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างเป็นเรื่องปกติ ผมเริ่มต้นจากประกอบคอมเองก็หาความรู้ว่าคือเขาประกอบคอมกันยังไง พอเราพูดถึงคำว่าแฮกเกอร์นะครับผมทุกคนอาจจะกลัวกันว่าคือเอ๊ะไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าตัวแฮกเกอร์เนี่ยเขาก็แบ่งแยกกันอีกนะครับว่าคือเป็น white hat hacker หรือเป็น black hat คนที่เป็น white hat เนี่ยครับเป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับแฮกเกอร์แต่ใช้ในทางที่ดี แต่ถ้าเป็น black hat เนี่ยครับก็คือมีความรู้เกี่ยวกับแฮกเกอร์แล้วก็เอาไปใช้ในทางที่ไม่ดี สมัยที่ผมอยู่ปทุมคงคานะครับผมตั้งแต่มัธยมต้นกับมัธยมปลายก็คือรายการทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นประกวดทำเว็บไซต์ ประกวดแฮกหรือประกวดอะไรก็ตามแต่ผมผมก็จะพยายามที่จะไปแข่งทั้งหมดแข่งหลายรายการมากจนสมัยนั้นนะครับที่โรงเรียนปทุมคงคาเนี่ยเขาจะมีป้ายว่าคือไปแข่งอะไรชนะเลิศมาหรือรองชนะเลิศนะครับเขาก็จะทำป้ายแล้วก็ติดตามตามรั้วรั้วมันค่อนข้างที่จะยาวมากจากโรงเรียนเข้าไปนะครับผมไปถึงหน้าประตู มันก็กลายว่าคือผมมีป้ายอยู่ตรงนั้นนะครับแบบเกือบครึ่งหนึ่งตอนมัธยมต้องบอกว่าคือผมเองไม่ได้ค่อยตั้งใจเรียนสักเท่าไหร่ สนใจในเรื่องของตัวตัวแฮกเกอร์เนี่ยแหละครับว่าคือเอ๊ะจะต้องทำยังไงแฮกยังไง แล้วก็ศึกษาวิธีการเขียนพวกโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วย มันก็เลยทำให้เวลาส่วนมากนะครับไม่ได้ค่อยมาใส่ใจกับเนื้อหาในโรงเรียนสักเท่าไหร่ แต่ไปตั้งใจเรียนตอนที่เรียนพิเศษพอรู้ว่าคือต้องเอาความรู้ตรงนี้ไปทำข้อสอบ
อันนี้เป็น pain point ของผมเองตอนที่เรียนอยู่มัธยมนะครับผมเพราะว่าคือผมเจอมาเยอะมากที่ไปเรียนพิเศษแล้วกลายเป็นว่าคือครูที่สอนพิเศษสอนได้ดีกว่าเพราะเขาสอนให้ทำข้อสอบอะครับเขาสอนตรงจุดว่าคือเราต้องการอะไรแต่ในขณะที่ตัวผมเองผมก็ไม่ได้ชอบนะครับคือผมไม่ได้อยากจะไปสอบด้วยซ้ำผมอยากจะเรียนรู้แล้วก็จบแค่นั้นไม่ต้องมาวัดอะไรผมเวลาที่ไปออกข้อสอบสอบเข้ามหาลัยกลับกลายเป็นว่าคือมันไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เขาสอนหรือมันไม่มีเทคนิคที่ดีเท่ากับคนที่ไปเรียนพิเศษถึงจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าคือทำไมเราไม่มีครูแค่คนเดียวแล้วก็ทุกคนเนี่ยเรียนเหมือนกันทั้งหมดทั่วประเทศเลยถ้าครูสอนพิเศษคนนี้เก่งมากๆในเรื่องของฟิสิกส์อย่างเงี้ยครับผมก็เอาคนนี้แหละมาสอนฟิสิกส์แล้วก็คือให้มีครูแค่คนเดียวหมดเลยครับแล้วก็คือนักเรียนทั้งประเทศเรียนเหมือนกันหมดทุกคนมีความรู้เท่ากันหมดก่อนครูที่ยังมีอยู่นะครับก็คือไป customize วิธีการให้เหมาะกับเด็กแต่ละคนอีกทีหนึ่งนักเรียนแต่ละคนมีวิธีการเรียนรู้ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วครับคือถ้าเราจับยัดว่าคือคุณต้องเรียนแบบนี้แล้วคือทุกคนจะต้องเรียนเหมือนกันหมดนะครับมันก็จะมีคนที่เรียนได้ดีแล้วก็เรียนได้ไม่ดีอันนี้เป็นแค่ความคิดของผมเฉยๆแต่ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าคือความคิดของผมเป็นความคิดที่ถูกเพราะว่าสุดท้ายแล้วครับผมเองที่มานั่งอยู่วันนี้ก็เป็นผลลัพธ์จากการที่เขาใช้การสอนแบบก่อนมาเพราะฉะนั้นก็คือผมก็แค่คิดว่าคือมันจะทำยังไงให้มันดีขึ้นแต่ผมก็ไม่รู้ครับว่าคือถ้าทำแบบนั้นจริงๆแล้วมันจะดีขึ้นจริงๆหรือเปล่าผมไม่ได้มีทางเลือกเยอะเพราะผมเรียนไม่เก่งเพราะฉะนั้นคือผมก็เลยต้องเลือกว่าคือผมจะทำอะไรและคือทำให้มัน outstanding ทำให้มันดีไปเลยเพื่อนผมมีคนเก่งเยอะแยะเลยครับแล้วเขามีทางเลือกเยอะซึ่งการที่เขามีทางเลือกเยอะนะครับเขาไม่รู้จะเลือกอะไรเพราะเขาทำอะไรเขาก็ทำได้ดีหมดผมต้องทำอะไรอันนึงแล้วทำให้มันดีให้ได้เพราะผมไม่ได้เก่งแบบนั้น
เด็กมัธยมส่วนมากก็จะเป็นในลักษณะที่อาจจะคล้ายกับผมบ้าง ไม่มั่นใจในตัวเอง หรือกลัวในสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้ ก็เลยเหมือนกับว่าคือหาทางเลือกไว้บ้างนะครับผมณช่วงเวลานั้นเนี่ยผมเองเตรียมตัวเต็มที่แล้วแหละ ว่าคืออยากจะไปเรียนทางด้านนี้เกี่ยวกับพวกวิศวะคอมเป็นสาขาที่ใกล้เคียงกับ การที่อยากจะเป็นแฮกเกอร์มากที่สุดแล้ว เพียงแต่ว่าคือณช่วงเวลานั้นเนี่ยเราก็เองก็ไม่ได้มั่นใจตัวเองสักเท่าไหร่ ว่าคือเราจะทำได้หรือเปล่า ก็เลยมองว่าเอ๊ะหรือไปเรียนวิศวะต่อเรือด้วยดีกว่าไหมเพราะว่าคือคะแนนสอบเข้ามันน้อยกว่า ถ้าเราทำคอมแล้วเหมือนกับเรามีความสุขแม่ก็บอกว่าคือสมัครแค่ตัววิศวะคอมไปพอแล้วไม่ต้องไปเผื่อว่าคือจะไม่ได้ผมก็เลยสมัครแค่วิศวะคอมอย่างเดียวด้วยคะแนนนะครับผมไปติดที่วิศวะคอมลาดกระบังต้องบอกว่าคือสมใจอยากตอนเรียนเนี่ยจริงๆแล้วผมไม่ได้เรียนตามที่เขากำหนดไว้มหาลัยจะกำหนดว่าคือปีหนึ่งผมต้องเรียนอะไรนะครับผมไปดูเลยครับว่าคือมีวิชาไหนที่ผมอยากจะรู้บ้างและคือผมไปนั่งนั่ง sit in กับกับวิชาพวกนั้นเลยผมไม่ได้รอว่าคือจะต้องปีสามถึงจะได้เรียนวิชานี้อย่างเช่นวิชา เอ ไอ แบบนี้ครับคือปีหนึ่งผมก็ไปนั่งเรียนเลยกับรุ่นพี่นะครับผมแต่ก็ไม่ได้เข้าใจนะครับคือเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่รู้ว่าคือ เออเราเราอยากเรียนวิชานี้ ผมดูหลักสูตรทั้งหมดแล้วครับแล้วคือผมไม่ได้ดูหลักสูตรแค่แค่อยู่ในวิศวะคอมนะครับผมดูหลักสูตรของคณะวิศวะทั้งหมด แล้วก็คือผมไปดูหลักสูตรของคณะ ไอ ที ด้วย ผมไปดูในรายวิชารายละเอียดวิชาเลยครับว่าคือมีอะไรบ้าง และผมดูแล้วครับว่าคือไม่มีเรื่องนี้สอนอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วครับมันทำให้ผมรู้ครับว่าคือผมต้องไปหาความรู้จากที่อื่น ผมไม่รู้ในภาควิชาอื่นนะครับ แต่ตัววิศวะคอมเนี่ยถ้าผมอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องคริปโตหรือเรื่องบล็อกเชนนะครับเขาไม่ได้สอนบล็อกเชนแต่เขาจะมีความรู้พื้นฐานที่เราเอาไปศึกษาบล็อกเชนได้ด้วยตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นแล้วครับวิชาที่เขาสอนเนี่ยมันเป็นวิชาพื้นฐานที่คุณจะต้องเข้าใจก่อน ก่อนที่คุณจะไป adapt ให้เป็นขั้นสูงขึ้นไปอีก ซึ่งตรงนั้นเขาไม่ได้สอน เราต้องไม่หยุดแค่นั้น เราต้องศึกษาต่อเองโดยที่ใช้ความรู้พื้นฐานที่เขาได้สอนไว้ แม้กระทั่งมหาลัยผมก็ไปร่วมการแข่งขันหลาย ๆ รายการเหมือนกันครับ มันจะเป็นสิ่งที่บอกเราเลยครับว่าคือไอ้ที่เราเรียนมามันมันพอหรือเปล่า หรือเราต้องไปเรียนอะไรเพิ่มเติมอีก ถึงจุดหนึ่งครับพอพอผมเหมือนกับว่าคือมีความสนใจในเรื่องนี้มากๆเนี่ยนะครับผมในเรื่องของตัว hacking set up ระบบคอมพิวเตอร์ ไปติดต่อกับคนที่ดูแลระบบคอมพิวเตอร์ของมหาลัย ไปไปอาสาอยากจะมาช่วยเหมือนกับขอเขานะครับว่าคือขอไปเรียนรู้ด้วยทำยังไง set up ยังไง ติดตั้งยังไง ดูแลยังไงนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีวิชานี้อยู่ในหลักสูตรที่ผมดูแล้วว่าผมไม่มีสอน ถ้าอยากจะรู้ก็ต้องไปเรียนรู้จากคนที่ทำงานจริง ๆ ก็เลยมองว่าคือเอ๊ะถ้างั้นคือตั้งชมรม ซี แซค ครับ ย่อมาจาก Computer System Administrator Group ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือชมรมผู้ดูแลระบบคอมพิวเตอร์ คือจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้เรียนอีกนะครับผม เพราะว่าคือวันๆก็อยู่ที่ชมรมนะครับผม แล้วก็คือคอยเรียนรู้คอยศึกษาข้อมูลอะไรใหม่ๆ มันก็ benefit เหมือนกับมีเป็นมันเป็นประโยชน์ด้วยครับกับคนที่อยู่ในชมรมนี้ พอเขาจบออกไปเนี่ยความรู้ที่ต้องเอาไปประกอบในการทำงานนะครับมันไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเขาแล้ว มันเป็นเรื่องที่เขาทำมาตั้งแต่ปีหนึ่ง ตอนจบปริญญาตรีมาช่วงแรกเนี่ยครับผมเองก็ไปทำเกี่ยวกับที่ที่ตัวเองตั้งชมรมมาคือทำงานเป็นคนดูแลระบบเป็นเขาเรียกว่าคือ System Engineer นะครับผมหรือวิศวกรระบบอยู่ที่บริษัท True ทำได้สักประมาณ หก เดือนนะครับก็มี รุ่นพี่ที่อยู่ Microsoft ครับที่รู้จักกันตอนที่ผมไปแข่งก็ทักมาว่าเอ๊ะมาทำงานที่ Microsoft ไหมผมก็เลยลองไปสมัครแล้วก็คือไปสัมภาษณ์แล้วก็ ไปทำงานที่นั่นอยู่ประมาณ เกือบเกือบสองปีครับหลังจากนั้นก็มองว่าคือตัวเองอยากเรียนต่อจริงๆคืออยากเรียนต่อตั้งแต่ตั้งแต่เรียนอยู่ป.ตรีแล้วนะครับผมเพราะว่าเวลาที่ผมศึกษาอะไรแล้วผมดูถึงประวัติศาสตร์ด้วยนะครับผมผมรู้ว่าคือสมัยนั้นนะครับคนที่สร้างระบบปฏิบัติการมันจะมีเหมือนกับมหาลัยที่ชื่อว่าแบบ ยู ซี Berkeley แบบนั้นนะครับผมที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยเป็นแบบมหาลัยที่แบบมีอาจารย์เก่งๆทางด้านคอมพิวเตอร์เป็นต้นกำเนิดของ Apple นะครับที่เราใช้ระบบปฏิบัติการ Apple หรือ iPhone กันเนี่ยก็คือมาจาก ยู ซี Berkeley อยากจะไปเรียนกับคนเหล่านี้ครับผมถ้าอยากจะไปเรียนแล้วจะเรียนได้ยังไงก็เลยมองว่าคือต้องไปเรียนต่อที่ต่างประเทศตอนที่ทำ Microsoft อยู่นะครับก็พยายามที่จะฝึกภาษาให้ตัวเองให้มันดีการทำงานที่ Microsoft ก็ดีนะครับแต่ว่ายังเจอคนไทยอยู่ถ้าอยากจะฝึกภาษาจริงเนี่ยก็เลยมองว่าคือ
อาจจะต้องไปทำงานที่ต่างประเทศ ไปทำงานที่ Accenture ที่มาเลเซียนะครับผมแล้วก็ไปทำงานอยู่ที่นั่นประมาณปีหนึ่งพอดีครบปีก็คือ ที่ Hopkins เขาก็ตอบรับมาว่าคือให้ไปเรียนมหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินครับที่รัฐแมริแลนด์สหรัฐอเมริกา โดยสาขาที่ไปเรียนเนี่ยเกี่ยวกับถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Security Informatics ไปเรียนเหมือนวิชาความรู้เกี่ยวกับว่าคือแฮกเกอร์เขาทำงานยังไงจริง ๆ เลยนะครับผมแล้วก็คือจะป้องกันยังไงได้บ้าง มันตอบโจทย์ของเราจริงๆ ตอนที่ผมเข้าไปเรียนที่ที่จอห์นส์ฮอปกินนะครับผมก็ใช้รูปแบบเดียวกันเลยตอนที่ไปเรียนที่ลาดกระบังครับก็คือดูว่าคือมีอาจารย์อะไรบ้าง ในในคณะหรือคณะอื่นๆ ที่สอนเกี่ยวกับตัวแฮกเกอร์นะครับผมหรือพวก cryptography ปกติเวลาเรียนปอโทครับมันจะต้องมีคล้ายๆกับโปรเจกต์จบหรือ thesis จบ แล้วเราก็ต้องหาคนที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษา เพราะฉะนั้นคือผมก็ต้องไปนั่งหาอาจารย์ที่ปรึกษาครับว่าคือใครทำอะไรที่น่าสนใจ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผมก็ไปเจออาจารย์ที่เหมือนก็คือทำวิจัยเกี่ยวกับพวกคริปโตเคอเรนซีอยู่ การทำวิจัยว่าคือทำยังไงให้พวกคริปโตเคอเรนซีหรือเหรียญดิจิตอลนะครับมี privacy มีการทำธุรกรรมที่ track ไม่ได้ ไปอ่านงานวิจัยของอาจารย์คนนี้ ก็เลยมองว่าคือ เดี๋ยวจะให้อาจารย์คนนี้แหละมาเป็นที่ปรึกษาเพื่อจะทำ thesis จบของเรา ณ ช่วงเวลานั้นนะครับทำให้ผมศึกษาในส่วนของตัวคริปโตเคอเรนซีมากขึ้น ณ สมัยนั้นเนี่ยคือเขายังไม่มีสอนในในปอโทในมหาลัย ความรู้เกี่ยวกับตัวบล็อกเชนเนี่ยยังไม่มีหนังสือออกมาซะด้วยซ้ำ มันยังอยู่ในลักษณะที่มันว่าคือคนที่สนใจ แล้วก็คืออ่านหาอ่านตามพวกเว็บบอร์ด ผมก็จะเสียเวลาใช้เวลาต้องบอกคือใช้เวลาส่วนมากไปศึกษาเกี่ยวกับพวกคริปโตเคอเรนซีมันเป็นวิชาที่น่าหลงใหลนะครับผมแล้วก็คือมันเรียนรู้ได้ไม่สิ้นสุด เพราะว่าเวลาที่เข้าไปอยู่ในโลกของพวกคริปโตเคอเรนซีนะครับมันจะมีแนวคิดหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา พอผมเข้าไปสัมผัสแล้วครับผมไม่ได้อยากจะนอนเลย เพราะผมรู้สึกว่าคือตอนที่ผมนอนเนี่ยครับยังมีอีกซีกโลกหนึ่งที่เขากำลังคิดอยู่ แล้วคือความคิดตรงนี้ครับมันหมุนเร็วมากๆนะครับผมพอมันหมุนเร็วมากๆเนี่ยเรารู้สึกว่าคือแต่ละวันเนี่ยเราเรามีเวลาน้อยความรู้ที่เราจะต้องเรียนรู้ใหม่ๆ หรือคนคิดอยู่ใหม่ๆเรื่อยๆนะครับมันมามันพรั่งพรูเข้ามา ความรู้ที่เรามีเนี่ยครับเราต้องพร้อมที่จะทิ้งทิ้งไปเลย และเอาความรู้อันใหม่มาพิจารณาว่าคือ มันเหมาะสมหรือมันดีจริง ๆ หรือเปล่า ความรู้เกี่ยวกับในโลกของคริปโตเคอเรนซีมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็คือทำให้ผมต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาด้วยเหมือนกัน ผมก็เลยมองว่าคือ skill ในการเรียนรู้นะครับ สำคัญที่สุด เพราะเราจะต้องไปเรียนรู้หลาย ๆ เรื่องข้างหน้า มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่ มันไม่มีใครสอนได้ครับ ในโลกมันมีหลายเรื่องที่ผมยังไม่รู้ การที่ผมยังไม่รู้เนี่ย มันอาจจะส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ของผมก็ได้ แล้วถ้าผมมีข้อมูลไม่เพียงพอเนี่ย มันอาจจะทำให้เหมือนว่าคือผมไปผิดทางได้นะครับผม ซึ่งผมมองว่าคือการผิดทางมันไม่เป็นไรครับ แต่มันเสียเวลาถ้าเรารู้มาก่อน มันอาจจะไม่ต้องเป็นต้องไปเสียเวลาเยอะขนาดนั้น เพราะว่าคือสุดท้ายแล้วครับ เรื่องเวลาเป็นเรื่องที่มีจำกัด ก่อนที่จะมาเป็นคริปโตเคอเรนซีเนี่ย มันมีประวัติมานานมากแล้วครับก่อนที่จะมีบิตคอยน์ซะด้วยซ้ำที่ออกมาปี สองพันเก้า นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่างานวิจัยแบบ สี่ถึงห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยครับผมคนก็เล็งเห็นแล้วครับว่าพอมีอินเทอร์เน็ตเกิดขึ้นนะครับคนก็พยายามที่จะเอาทุกอย่างไปอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องเงินก็มีความพยายามที่เอาไปอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตเหมือนกันตอนที่เราใช้เงินอยู่ทั่วๆไปนะครับที่ไม่ใช่บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะครับอย่างน้อยเวลาที่เราใช้จ่ายเงินตรงนี้คนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไม่รู้ว่าคือเรามีเงินอยู่เท่าไหร่หรือเราใช้จ่ายอะไรบ้างแต่พอถ้าไปอยู่บนอินเทอร์เน็ตล่ะ ไปอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ล่ะความเป็นส่วนตัวตรงนี้มันจะหายไปหรือเปล่ามันก็เลยเหมือนกับว่าคือมีคนพยายามที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ครับว่าคือจะทำยังไงให้มันมีความเป็นเงินที่มีความเป็นส่วนตัวอยู่พยายามทำวิวัฒนาการมาทำเป็น digital cash ที่เขาเรียกว่า D-cash แต่ว่าตอนที่ทำออกมาตอนนั้นนะครับโดนรัฐบาลของประเทศสหรัฐนะครับผมเหมือนกับว่าคือ สั่งให้ปิด มันก็เลยเป็นที่มาว่าคืออ๋อถ้าทำเป็นเงินที่มีความเป็นส่วนตัวอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตแต่ถ้ายังมีคนกลางอยู่ ก็ไปต่อไม่ได้ก็เลยเป็นที่มาว่าคือซาโตชิ นากาโมโตะคนที่ทำบิตคอยน์นะครับรู้แล้วครับว่าคือจะต้องทำระบบเงินคริปโตเคอเรนซีเนี่ยให้เป็น decentralized แล้วก็ไม่มีคนกลางด้วยการที่บิตคอยน์เกิดขึ้นมาพอคนเรียนรู้ว่าคือบิตคอยน์ทำงานยังไงไปแล้วสักพักนึงนะครับจะทำยังไงให้ดีขึ้นไปอีกนะครับผมมันก็เลยทำให้เหมือนก็คือมีคนสร้างเหรียญบิตคอยน์อันที่สองออกมาเหมือนผมไม่ได้บอกว่าคือเป็นบิตคอยน์เหมือนกันเป๊ะนะครับแต่ว่าคืออาจจะเป็นชื่ออย่างเช่นไลท์คอยน์เขาทำอะไรให้มันดีขึ้นกว่าบิตคอยน์มันไม่ได้มีแค่บิตคอยน์แล้วครับมันมีเป็นร้อยสกุลเลยครับเขาก็เลยเรียกรวมกันทั้งหมดนะครับว่าคือเป็นคริปโตเคอเรนซี รู้แล้วว่าคือต้องต้องทำต้องเอาอาจารย์ที่ปรึกษาคนนี้มาเป็นที่ปรึกษาโปรเจกต์ของผมผมก็เลยเหมือนว่าคือต้องศึกษามากขึ้นเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีใช้แบบเดียวกันแล้วครับตอนเหมือนกับตอนที่อยู่ลาดกระบังก็คือไปอาสาช่วยเขาทำพอผมเข้าไปตอนแรกครับก็รู้ว่าคือเอ๊ะมันไม่ได้มีแค่บิตคอยน์นะมันมีอีกตั้งหลายเหรียญเป็นร้อยเป็นพันเหรียญเลยนะช่วงเวลานั้นตอนนั้นมันอยู่ประมาณร้อยสองร้อยเหรียญนะครับผมก็ไปนั่งไล่ดูแต่ละโปรเจกต์ว่าคือผมไปช่วยอะไรเขาตรงไหนได้บ้างนะครับผมเพื่อที่จะเหมือนก็คือไปเรียนรู้จริงๆกับคนที่ทำงานจริงๆนอกจากที่เขาเรียกว่าครับไปช่วยโปรเจกต์อื่นไปช่วยเหรียญอื่นช่วยทำแล้วนะครับผมก็มองว่าคือถ้าผมจะทำเป็น วิทยานิพนธ์จบ ผมควรที่จะทำวิทยานิพนธ์จบออกมาที่เหมือนว่ามันจับต้องได้แล้วก็เอาไปใช้งานได้จริงๆผมต้องทำเหรียญของตัวเองขึ้นมาใช้ชื่อว่า WorldCoin ผมทำเนี่ยเพื่อที่จะให้เข้าไปเรียนรู้โครงสร้างข้างในทั้งหมดพอผมทำเหรียญตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยผมก็มองว่าเอ๊ะจากการที่เราไปช่วยเหลือโปรเจกต์อื่นๆมันมีปัญหาอะไรอยู่บ้าง แล้วก็คือสิ่งหนึ่งที่ผมรับรู้มาได้ครับก็คือว่าณช่วงเวลานั้นนะครับ Bitcoin มีปัญหาในเรื่องของคนขุด Bitcoin อะครับคนใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ทั่วไปขุดได้ที่เขาบอกว่าขุด Bitcoin ขุด Bitcoin นะครับแต่หลังจากนั้นสักระยะหนึ่งเนี่ยครับมันกลายเป็นว่าเราไม่สามารถที่ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ทั่วไปขุดได้แล้วมันจะเป็นเครื่องที่ออกแบบมาเฉพาะเพื่อจะขุด Bitcoin นะครับผมซึ่งเครื่องนี้เขาเรียกว่าเครื่อง เอ ซิก เครื่อง เอ ซิก เนี่ย ส่วนมากนะช่วงเวลานั้นนะจีนประเทศจีนเป็นคนผลิต เพราะฉะนั้นแล้วครับถ้าคนอยากจะขุดบิตคอยน์ก็ต้องจ่ายเงินไปให้บริษัทที่จีนก่อนก่อนจะได้เครื่องขุดครับก็ประมาณรอไปสามเดือนหรือหกเดือนก็คือจ่ายเงินไปก่อนถามว่าคือเอ๊ะแล้วมันเป็นปัญหายังไงคุณเอาเงินไปให้เขาเขาก็ผลิต แต่ตอนที่เขาจะส่งมอบอะครับเข้าเครื่องตรงนั้นอะมาลองขุดก่อน และการขุดตรงนั้นครับเขาได้บิตคอยน์ไปเต็มๆพอเขาส่งมอบมาให้กับคนขุดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาก็ทำรุ่นใหม่ออกมาแล้วรุ่นใหม่ก็เร็วกว่าดีกว่ารุ่นเก่าที่เขาเพิ่งส่งมอบไป แล้วเขาก็จะบอกว่าคือคุณอยากได้รุ่นใหม่ไหมอยากได้รุ่นใหม่ใช่ไหมจ่ายเงินมาก่อนคือมันเป็นวงจรที่มันไม่ได้ทำให้บิตคอยน์นะครับเป็น decentralized เพราะว่าคือคนที่คุมจริงๆแล้วก็คือโรงงานที่ผลิตเครื่องขุดบิตคอยน์เอ๊ะแล้วจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงเราต้องเปลี่ยนอัลกอริทึมหรือโค้ดด้านในของตัวบิตคอยน์นะครับ ไม่ให้เครื่องขุดบิตคอยน์ขุดได้แต่ใช้อัลกอริทึมอื่นที่ใช้ในส่วนของพวกคอมพิวเตอร์ทั่วไปขุดได้เท่านั้นเราก็เลยเอาความรู้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับรวมไปถึงปัญหาที่มีอยู่ณเวลานั้นมาสร้าง WorldCoin ก็เลยเป็นที่มาว่าคือผมสร้าง WorldCoin ตอนที่ผมเรียนอยู่ตอนนั้นคนสร้างเหรียญยังไม่เยอะครับเป็นเหรียญที่มาตอบโจทย์กับปัญหาณช่วงเวลานั้นมันก็เลยทำให้เหมือนว่าคือเหรียญมันโตขึ้นไปอันดับสี่ของโลกซึ่งผมก็ไม่ได้คาดหวังไว้ว่าคือมันจะไปไปขนาดนั้นนะครับเพราะเราทำเพราะเรามองว่าคือมันจะทำให้เหมือนกับว่าคือเราเรียนรู้เดี๋ยวจะเอาความรู้จาก thesis จบตรงนั้นมาใส่ในตัว WorldCoin ที่ผมได้สร้าง community ส่วนหนึ่งไม่ได้เห็นด้วยเพราะเขามองว่าคือ มันยังเป็นเรื่องใหม่อยู่มันยังมีความเสี่ยงอยู่นะว่าคืออาจจะโดนแฮ็กก็ได้พอมันขึ้นไปตรงนั้นนะครับ community มันก็ใหญ่มากขึ้นกลายเป็นว่าคือเราก็ไม่ได้คุมเหรียญคนเดียวแล้วครับมันมีคนอื่นมาช่วยผมเองนะครับต้องเอ่อไปสร้างอีกเหรียญหนึ่งที่ชื่อว่า Zcoin หรือ FIRO ณ ปัจจุบันตัววิทยานิพนธ์ของผมนะครับที่ทำจบเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของการที่เอาบิตคอยน์มาแล้วก็ดูว่าคือข้อเสียของ Bitcoin นะครับตอนที่ซาโตชิสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาก็มองว่าในเรื่องของความเป็นส่วนตัวหรือ privacy เนี่ยมันก็น่าจะเพียงพอ แต่พอเอามาใช้งานจริงๆแล้วครับกลับกลายเป็นว่าคือ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดทุกธุรกรรมนะครับมันตรวจสอบได้ทั้งหมดเลยครับเราสามารถจะรู้ได้ด้วยซ้ำครับว่าคือปลายทางอ่ะมีบิตคอยน์อยู่เท่าไหร่แล้วก็คือได้รับบิตคอยน์มาจากใครบ้างรับมาเมื่อเวลาเท่าไหร่แล้วก็ส่งบิตคอยน์ไปให้กับใครบ้างกลับกลายเป็นว่าคือมัน track ได้ทั้งหมดครับผมก็เลยเอาปัญหาตรงนี้ครับมาแก้ในส่วนของเหรียญของผมที่ผมทำเป็นวิทยานิพนธ์จบจะทำยังไงให้การทำธุรกรรมเนี่ยครับผมด้วยเงินที่อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมัน track ไม่ได้การทำเหรียญเนี่ยไม่ยากปัจจุบันเนี่ยครับเราใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทียี่สิบนาทีด้วยซ้ำเราสามารถที่จะมีเหรียญของตัวเองได้แล้วสมัยก่อนเนี่ยถ้าคุณจะสร้างเหรียญของตัวเองคุณจะต้องสร้างบล็อกเชนของตัวเองด้วยความยากมันอยู่ตรงนั้นครับว่าคือคุณต้องมีบล็อกเชนของตัวเองต้องมีเครือข่ายที่เก็บข้อมูลเหรียญของคุณแต่พอมาปัจจุบันครับคุณสร้างเหรียญได้เลย โดยที่ใช้บล็อกเชนของคนอื่นการสร้างเหรียญสมัยนี้ง่าย แต่การสร้างง่ายไม่ได้หมายว่าทุกเหรียญจะประสบความสำเร็จสร้างเสร็จแล้วแล้วคุณจะ offer อะไรหรือคุณมีอะไรที่แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นบนคริปโตเคอเรนซีภายในโลกณปัจจุบันได้บ้างการสร้างเหรียญไม่ยากแต่ทำให้เหรียญอยู่ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับเป็นเรื่องที่ยาก เวลาที่เรียนจบแล้วนะครับผมส่วนมากก็จะหางานทำกัน ผมเองก็โชคดีตรงที่ว่าตอนที่ผมทำเหรียญนะครับผมก็รู้จักหลายๆคนที่อยู่ในวงการคริปโตเคอเรนซีอยู่แล้ว ก่อนที่ผมจะเรียนจบซะด้วยซ้ำครับเขาก็บอกว่าคือเอ๊ะไปทำงานกับเขาไหมเพราะเขามีบริษัทตั้งอยู่ที่นิวยอร์กอยู่แล้วทำงานเกี่ยวกับพวกคริปโตเคอเรนซีเขาก็บอกว่า จริงๆแล้วครับคือทำงานเป็นแบบรีโมทก็ได้ มันไม่จำเป็นจะต้องไปเจอหน้ากัน นอกจากเราจะทำงานให้กับเขาได้แล้วเนี่ย เรายังสามารถที่ทำตัวเหรียญคริปโตของเราครับตัวตัว Zcoin เนี่ย ได้ด้วย เรายังมีโอกาสที่จะไปติดต่อหา investor ระดมทุนได้ ในขณะที่ก็ยังทำงานให้กับเขาอยู่ งั้นเราขอไปอยู่ที่ฝั่งซิลิคอนวัลเลย์แทน ผมเนี่ยก็ไปเจอเพื่อนเป็นเด็กทุน เด็กทุนที่ได้รับเงินทุนนะครับมาจาก Peter Thiel Peter Thiel เนี่ยเขามีทุนให้กับนักเรียนครับที่บอกว่าคือ คุณรับเงินไป แล้วก็ไม่ต้องเรียนต่อ ให้ออกมาทำธุรกิจเลย ซึ่งผมก็ไปเจอกับคนเนี่ยครับที่เขาได้ทุนจาก Peter Thiel เนี่ยเขาจะมาช่วยผมทำในส่วนของตัว Zcoin โดยที่เขาจะรับผิดชอบในส่วนของการระดมทุนกับ Investor พอเราระดมระดมทุนได้แล้วนะครับผมก็เลยกลับมาที่ประเทศไทย พอผมมาอยู่ที่ไทยนะครับก็จะมีคนถามครับว่าคือคุณทำงานอะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออย่างนี้ครับคือพอผมบอกว่าคือทำ Zcoin เป็นคริปโตเคอเรนซีชนิดหนึ่งคนก็จะถามแล้วครับคริปโตเคอเรนซีคืออะไร แล้วพอผมบอกว่าคือเหมือนกับบิตคอยคล้ายๆกับบิตคอย คนก็จะมองว่าอ๋อ ที่เป็นแชร์ลูกโซ่นะนะพูดยากครับว่าคือเราทำอะไรอยู่ เพราะคือเราไม่รู้ว่าคือเขาจะมองคริปโตเคอเรนซีเป็นบวกหรือลบณช่วงเวลานั้น ซึ่งส่วนมากจะมองเป็นลบครับ ผมก็เลยมองว่าต้องหา งานประจำที่คนเข้าใจได้ง่ายแล้วแหละสักอันหนึ่งงานในไทยเนี่ยควรจะเป็นงานที่เราคุยกับคนอื่นแล้วเขารู้เรื่องคือณช่วงเวลานั้นเนี่ยผมเองก็เห็นว่าเขามีประกาศในส่วนของ กองทัพไทยรับ นายทหารชั้นสัญญาบัตรไปทำงาน เกี่ยวกับพวก Cyber Security ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเรียนมาโดยตรงอยู่แล้ว ก็คือเราเรียนมาเพราะเราอยากเป็นแฮกเกอร์ตั้งแต่ต้น แล้วเราก็เลยมองว่าคือ เอ๊ะ ตรงเนี้ยมันน่าจะทำให้เหมือนก็คือ เวลาที่เราไปคุยกับใครนะครับ มันคุยได้ง่ายขึ้นแล้วว่าคือเราทำงานอะไร แต่ในขณะเดียวกันผมก็ไม่จำเป็นจะต้องทิ้งงานตัวรีโมทที่อยู่ที่ที่นิวยอร์กด้วยนะครับผม แล้วก็คือเหรียญ Zcoin ผมก็ยังทำต่อได้อยู่ มัน combine ทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วผมว่าคือมันลงตัว แต่พอผมทำไปสักพักหนึ่งครับ ผมรู้ว่าคือผมต้องกลับอเมริกา เพราะว่าปกติครับถ้าผมจะอยู่ที่นั่นต่อ อยู่ที่อเมริกาต่อครับ ผมต้องกลับไปเพื่อที่จะเปลี่ยนสถานะของวีซ่าและไปอยู่ที่นั่นประมาณ หก เดือน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผมรู้ว่าผมต้องลาออกจากทหาร ผมก็เข้าใจว่าคือปกติเวลาลาออกจากที่ทำงานครับต้องแจ้งล่วงหน้า หนึ่ง เดือน ซึ่งพอเป็นราชการมันไม่ใช่แบบนั้นครับ คือเขาจะมีรอบของเขาอยู่ว่าคือ คุณควรจะออกในช่วงเดือนตุลาแบบนี้เพราะมันมีการเปลี่ยนผ่านพอดีเกษียณแบบนั้นนะครับผมไปขอลาออก แต่มันไม่มันไม่ได้เป็น หนึ่ง เดือนล่วงหน้าแล้วครับ มันกลายเป็นว่าคือมันเป็น หก เดือนล่วงหน้าเลย ผมต้องอยู่ไปอีก หก เดือน เป็นประสบการณ์ที่ที่เรารับรู้ได้ว่าคือมันจะมี cost เกิดขึ้นจากการที่เราตัดสินใจ สุดท้ายก็คือพอออกมาเนี่ยครับผมก็ทำเหรียญตัว Zcoin เสร็จพอดี ไปพูดที่นั่นที่นี่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับพวก Cryptocurrency Blockchain แล้วบอกว่าคือผมทำ Zcoin อยู่ แล้วคนก็เริ่มรู้จัก Cryptocurrency มากขึ้น รู้จัก Bitcoin มากขึ้น คนส่วนมากก็จะถามว่าคืออ้าวแล้วเหรียญของคุณล่ะ เอาไปทำอะไรได้ ผมก็เลยมองว่าเอ๊ะ ตรงนี้ครับมันเป็นเอะอันใหญ่เลยว่าคือ ถ้าผมจะทำแค่เหรียญแล้วมันเอาไปใช้ทำอะไรไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่มีคุณค่าหรือเปล่า คือถ้างั้นเนี่ย ผมจะทำ exchange หรือกระดานเทรดคริปโตนะครับขึ้นมา เพื่อจะทำให้เหรียญตัว Zcoin ครับเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งผมก็เลยตั้งตัวสตางค์เนี่ยครับขึ้นมาณช่วงนั้นผมใช้ชื่อว่า ที แดก นะครับผม แต่ว่าคือมา rebrand ตอนหลังเป็นชื่อสตางค์นะครับ ก่อนที่ผมจะสร้าง ที แดก หรือตัวสตางค์ผมไปแข่งในส่วนของทำเกี่ยวกับพวกกระดานเทรดโดยใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อจะทำการเทรดหุ้น โดยที่จะแก้ปัญหาต่างๆ ที่มีอยู่ในในตลาดหุ้นณปัจจุบันบล็อกเชนไม่จำเป็นต้องเก็บแค่คริปโตเคอเรนซีแล้วถ้าเราเอาบล็อกเชนอะมาเก็บหุ้นได้ไหม เราทำตลาดหุ้นขึ้นมาเหมือนกับเซ็ตเลยนะครับ แต่ว่าคือใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเข้าไป เราสามารถที่จะเทรดหุ้นได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็การเทรดตรงนี้ทุกคนก็เก็บข้อมูลเทรดทั้งหมด เพราะฉะนั้นนะครับ มันจะไม่มีในเรื่องของ insider trading คนได้ข่าวก่อนแล้วก็ไปซื้อหุ้นเก็บไว้แบบนี้ครับผมเหมือนกับว่าคือมันจะไม่มีเหตุการณ์พวกนั้นเพราะทุกอย่างมันโปร่งใส ผมก็เลยเสนอในส่วนของตัวไอเดียตัวนี้เข้าไปครับว่าคือจะทำตลาดหุ้นโดยใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน ตอนนั้นก็เลยได้รางวัลในเรื่องของเขาเรียกชนะเลิศในส่วนของตัว Innovation Award ในประเทศไทยนะครับเวลาที่เราทำการซื้อขายหุ้นนะครับส่วนมากก็คือเราก็จะไปเทรดผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือที่เรารู้จักกันสั้นๆว่าเซ็ตแต่ว่าในส่วนของที่อเมริกาเนี่ยครับมันไม่ได้มีแค่ตลาดเดียวในประเทศไทย แต่ที่อเมริกาเนี่ยมันมีหลายตลาดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง เอ็น วาย เอส อี หรือ NASDAQ สองเจ้าเนี่ยเป็น สอง เจ้าที่เป็นอันดับ หนึ่ง อันดับ สอง ที่เหมือนว่าคือทุกคนรู้จักทั่วโลก ณ ช่วงเวลานั้นนะครับคือ NASDAQ เขาจะมี รายการที่ชื่อว่า Trade Talk ก็เชิญพวกผมนะครับไปพูดครั้งแรกเนี่ยเกี่ยวกับในส่วนของว่า Zcoin ทำอะไร แล้วก็คือ Zcoin แตกต่างจาก Bitcoin ยังไง ผ่านมาครั้งที่สองนะครับที่เราไปพูดกับจิวอีกทีหนึ่งนะครับผมก็คือว่าเราทำในเรื่องของการ voting ที่เป็น Electronic Voting โดยใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยทำยังไง มันเป็นการโหวตที่ ใหญ่ที่สุดในโลกณช่วงเวลาต้องต้องบอกว่าคือจนถึงณปัจจุบันนี้ด้วยที่มีการโหวตประมาณแสนสองหมื่นกว่าคนนะครับผมเขาอยากจะให้เหมือนว่าคือทุกคนทั่วโลก รับรู้ว่าคือมันมีการเลือกตั้งที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเกิดขึ้นจริง ๆ แล้ว ซึ่งตรงนี้มันเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาระดับโลกอยู่แล้วครับที่เราเจอกันไม่ว่าจะเป็นทั้งอเมริกาหรือที่ไหนก็ตามแต่ที่บอกว่าคือ มีการโหวตแล้วก็มีการโกงเกิดขึ้นโกงคะแนน ไม่ว่าจะเป็นการนับใบโหวตหายไปอะไรตรงนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ใช้ระบบบล็อกเชนตรงนี้ครับมันจะทำให้การเก็บการโหวตนะครับคะแนนเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหน แล้วก็แก้ไขไม่ได้ด้วย สามารถที่ตรวจสอบได้อีกทีหนึ่งได้ด้วย ว่าคือมันถูกต้องหรือเปล่านะครับผมนับเท่าไหร่ก็ไม่ไม่มีเขย่งก็คือเท่ากันตลอด แม้กระทั่งคนทำระบบโหวตเองนะครับอย่างเช่นพวกผมเนี่ยไม่ต้องมีใครมาเชื่อว่าคือผมจะเข้าไปโกง เพราะด้วยระบบมันทำออกมาแล้วมันโกงไม่ได้ คนทั่วไปถ้าจะทำงานเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์นะครับจะต้องรู้มันจะไม่ใช่เรื่องใหม่อีกต่อไป คนจะมาเป็น developer หรือจะมาเป็น hacker เนี่ยครับก็ต้องรู้เกี่ยวกับบล็อกเชนถ้าวันไหนที่รู้สึกว่าตัวเองเก่งเมื่อไหร่วันนั้นคือแบบโง่แล้วครับมันจะมีคนทั่วโลกที่กำลังทำสิ่งเรื่องเดียวกับเราอยู่ แล้วเขายังไม่หยุด แล้วคือพอเราบอกว่าคือเราเก่งแล้วครับเราจะหยุดขึ้นมาทันที แล้วการที่เราหยุดครับเราถอยหลังทันทีแล้วครับคุณจะไปทำอะไรก็ได้นะครับเหมือนกับคุณชอบอะไรคุณก็ทำไปเลย แต่คุณต้องมั่นใจว่าคือไอ้สิ่งที่คุณทำคุณเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของโลก ถ้าคุณจะเป็นแฮกเกอร์ คุณก็ต้องมั่นใจนะว่าคือคุณสุดท้ายแล้วจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นแฮกเกอร์ของโลกที่เก่งระดับนั้น ผมมั่นใจครับว่าคือถ้าคุณเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้เมื่อไหร่ครับ เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว มันจะมีความต้องการ อาจจะไม่มีอยู่ในไทยครับ แต่ว่าคืออีกฟากโลกหนึ่งยังไงก็มีอาชีพ Developer เนี่ยเป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะเปิดกว้าง เพราะมันไม่มีใบใบอนุญาตครับว่าคือคุณจะเป็น Developer ได้หรือคุณจะเป็น Developer ไม่ได้ มันไม่เหมือนหมอครับ มันจะแตกต่างกับอาชีพที่ต้องมีใบประกอบนะครับผม ปัจจุบันมีคนหลากหลายสายอาชีพมากครับที่ที่มาเป็น Developer มันเป็นความสวยงามซะด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยครับคือเรามีนักดนตรีอยากจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมมาเป็น Developer สิ่งที่เกิดขึ้นครับก็คือว่าเขาเอาความรู้ในสายดนตรีครับมาประยุกต์ใช้มองปัญหาที่เป็นการเขียนโปรแกรมนะครับจากหลาย ๆ ด้านไม่ได้มองแค่ด้านเดียว การที่เขียนโปรแกรมหรือเป็น Developer นะครับมันเป็นความรู้ตรงกลาง มันต้องเอาไปใช้กับ Expert Domain หรือความรู้เฉพาะสาขาด้านอื่นทำไมผมถึงพูดอย่างนี้นะ ผมไม่เห็นภาพอย่างนี้ว่าคือโปรแกรมเกี่ยวกับ ซี ที สแกนสแกนสมอง หรือโปรแกรมที่ใช้อยู่ในโรงพยาบาล จะเห็นว่าคือมีคนเขียนโปรแกรมครับ แต่คนที่เขียนโปรแกรมไม่ได้รู้ครับว่าคือหมอทำงานยังไง เพราะฉะนั้นแล้วครับคนที่จะมาให้ข้อมูลพวกนี้ครับก็ต้องเป็นหมอ การเขียนโปรแกรมต้องเอาสองอย่างมารวมกัน ว่าจะทำยังไงให้ออกมาเป็นผลงานที่ตอบโจทย์ ผมมองว่าคือเรื่องอาชีพนะครับ คือเราอาจจะถึงจุดที่ว่ามันไม่ได้มีอาชีพจะต้องตายตัวแบบนั้นในอนาคตนะครับ หมายว่าคือต่อให้ตายตัวก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่อาชีพเดียว ให้มองว่าคือเราต้องทำงานหลาย ๆ งานที่อาจจะเป็นคนละด้านเลยก็ได้ อยากได้กระเป๋ากุชชี่จริงๆก็คือเราอยากได้เพราะให้เพื่อนเห็นว่าเรามีหรือจริงๆแล้วคือเราอยากได้เพราะเราอยากได้ คือคงไม่มีใครไปบอกเราได้ว่าไอ้สิ่งที่เราต้องการตรงนั้นน่ะมันเป็นแบบไหน เพราะมันมีแค่เราเท่านั้นครับที่รู้ไอ้ที่ฉันต้องการแบบเนี้ยเป็นเพราะฉันต้องการหรือเป็นเพราะสังคมต้องการ แล้วทำให้ฉันต้องการไปด้วย เพราะฉะนั้นคือคนที่ตอบคำถามตัวนี้ได้ดีที่สุด ก็น่าจะเป็นตัวเองครับว่าคือ เอ๊ะ ตกลงถ้าฉันมานั่งอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยพิจารณาสิ่งนี้ฉันชอบตัวนี้จริง ๆ หรือเปล่า มันมีสองประเภทนะครับ คือหาความต้องการของตัวเองได้เร็ว ต้องบอกว่าคือเป็นคนที่โชคดีมากๆ คนที่ยังไม่รู้นะครับ การทำอะไรหลาย ๆ อย่าง มันจะเป็นสิ่งที่ตอบได้ว่าคือเราชอบอะไร เราทำอะไรได้ดี ซึ่งแน่นอนครับคือสุดท้ายแล้วเราอาจจะหาไม่เจอก็ได้ ระหว่างทางนะครับ ต่อให้เราหาไม่เจอว่าคือเราชอบอะไร เพราะฉะนั้นคือเราต้องเปิดทาง ไอ้นี่ก็ต้องเรียน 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 จากการที่เรามีความรู้เยอะๆนะครับ มันก็มีคนสองประเภท คนที่รู้ลึกไปเลย กับคนที่รู้กว้าง โลกไม่ได้ต้องการคนรู้ลึกอย่างเดียวครับ โลกต้องการคนรู้กว้างด้วย เราอาจจะเป็นคนรู้กว้างก็ได้ที่ยังหาตัวเองไม่เจอว่าเราชอบอะไร ถ้าคุณยังไม่เห็นว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง นั่นหมายความว่าคุณมองไกลเกินไป ถ้าคุณมองไกลเกินไปแล้วครับ ทุกอย่างมันจะมัวหมด break down ให้มันย่อยที่สุดเท่าที่จะย่อยได้ แล้วเราค่อยๆไปทีละนิดทีละนิดอะครับ เรียนอยู่ม หนึ่ง แล้วฉันอยากจะเป็นหมอ คนคงเป็นหมอพรุ่งนี้ไม่ได้ครับ คือมันก็ต้องแตกย้อนกลับมาครับว่าคือถ้าจะเป็นหมอต้องเรียนอะไรชีวะอะไรอย่างเงี้ยครับผม เพราะฉะนั้นคือถ้าคุณจะต้องเรียนชีวะอ่ะงั้นสนใจเรื่องชีวะดีหรือเปล่า ตั้งแต่ม หนึ่ง ไปเลยศึกษาชีวะเพิ่มเติม ต่อให้เราทำไปสักพักหนึ่งแล้วครับ อย่างเช่นถึงม ห้า เรามารู้ว่าคือเฮ้ยจริง ๆ แล้วเราไม่อยากเป็นหมอไม่ผิดเลยครับ เพราะอย่างน้อยระหว่างทางนะครับคือเรามีศัพท์เกี่ยวกับชีวะมากขึ้น สุดท้ายนะครับเราเอาความรู้ตรงนี้ไปทำอย่างอื่นที่เราอยากจะทำก็ได้ ผมเห็นภาพเลยครับเหมือนที่สตีฟจ็อบส์ไปเรียน วาดดีไซน์นะครับผมแล้วก็สุดท้ายคือเขาได้เอาความรู้ตรงนั้นน่ะไปใช้ในการที่ออกแบบในส่วนของตัว Macintosh อะครับผมเหมือนกับฟอนต์ในนั้นนะครับทำให้มันสวยงาม สุดท้ายแล้วครับมันจะ connect the dot ด้านหลังได้อยู่ดีครับในอนาคตเราจะเชื่อมกลับมาว่าคือความรู้ตรงนี้มันเอามาใช้ตรงไหนได้ แต่เราไม่รู้หรอกครับว่าคือณปัจจุบันเนี่ยไอ้ที่เราเรียนรู้ตรงนี้มันจะได้เอาไปใช้หรือเปล่า แต่ว่าคือเราก็ตั้งเป้าไว้ก่อนครับ ถ้าสุดท้ายแล้วสถานการณ์มันไม่ใช่ก็ค่อยเปลี่ยนก็ได้ครับ เป้าเราเปลี่ยนได้ แต่อย่างน้อยคือเราค่อยๆทำไป ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับพลังที่มาจากภายในของเราเอง ที่เราอยากจะทำให้มันดีขึ้นไปอีก เราจะบอกตัวเองครับว่าคือเราทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่า